หลับปุ๋ย ตื่นมาเล่า เพิ่มโอกาสได้รับไอเทมลับ 2 เท่าโอกาสอ่านตอนจบลับ ว่าไง ผมลิโบนะ วันนี้จะเลือก story ไหนดีล่ะ ตอน Pink Sunset Party กรุณาให้ความสนใจกับ Party People ของ LINE PLAY การเพลิดเพลินกับลมชายหาดและฟังเสียงคลื่นหลังพระอาทิตย์ตกดิน Pink Sunset Party ที่ทำให้คุณมีความสุขกำลังจะเริ่มขึ้น นอนอยู่บนเตียงชายหาดอย่างสุขสบายและมองดูพระอาทิตย์ตกดิน มีเวลาของตัวเองอย่างสง่างาม ความสวยงามของ Pink Sunset และชายหาด คุณสามารถสนุกกับเสียงเพลงได้ คุณต้องการสนุกกับปาร์ตี้แบบไหนคะ เราต้องการความสง่างามและโรแมนติก คุณเป็นคนสง่างามและโรแมนติก เพลิดเพลินกับ Pink Sunset เพื่อหลีกหนีจากวันที่เหนื่อยล้า คุณมีความเพลิดเพลินได้เพราะคุณทำงานมาหนักมากแล้ว ถ้าคุณลอยอยู่บนผิวน้ำ คุณจะได้เพลิดเพลินกับ Pink Sunset คุณจะรู้สึกถึงเมฆอยู่บนท้องฟ้าที่ดูเหมือนศิลปะ จบบริบูรณ์เรื่องราวที่หนึ่ง กรุณาให้ความสนใจกับ Party People ของ LINE PLAY การเพลิดเพลินกับลมชายหาดและฟังเสียงคลื่นหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน Pink Sunset Party ที่ทำให้คุณมีความสุขกำลังจะเริ่มขึ้น นอนอยู่บนเตียงชายหาดอย่างสุขสบายและมองดูพระอาทิตย์ตกดิน มีเวลาของตัวเองอย่างสง่างาม ความสวยงามของ Pink Sunset และชายหาด คุณสามารถสนุกสนานกับเสียงเพลงได้ คุณต้องการสนุกกับปาร์ตี้แบบไหนคะ เราต้องการสนุกสนานและตื่นเต้น ปาร์ตี้ที่สนุกสนาน คุณสามารถเพลิดเพลินได้เต็มที่ Pink Sunset จะทำให้คุณดูน่าสนใจยิ่งขึ้น มีใครบางคนที่กำลังโชว์การว่ายน้ำของเขา จะคุยกับเขาได้ยังไง การหาเพื่อนใหม่จะทำให้คุณตื่นเต้นในงานปาร์ตี้ จบบริบูรณ์เรื่องราวที่สอง